ครับผมสวัสดีครับภูผานะครับ พามาเบิงหน้านะครับ หลังจากที่โดนพายุไปนะครับ อ่า แถวนี้ เป็นทะเลหย่อมๆเลยนะครับ เนี่ย ข้าวส่วนนี้เกิดไปแล้วนะครับนี่หลังจากที่หว่านไปแล้ว อันนี้น่าจะประมาณสองอาทิตย์นะครับ ตอนหว่านนี่มันแห้งๆมันก็เกิดช้าแน่นะครับ อีกอย่างมันก็เป็นดินเหนียว ดินเหนียวเกิดยาก ตรงใกล้ๆโน่นนะครับนี่นี่จน อ่าตรงต้นยูคานะครับ คันแท่ขาดพี่น้อง เพราะว่าไร่เนี่ย มันเป็นอ่ารับน้ำหมู่มาเบิดเลยครับเนี่ย เนี่ย ทั้งเทิงนี่มันสินี่อะฝั่งนี้มันก็คอยมาทางนี้ฝั่งนั้นมันก็คอยลงมาก็เป็นพื้นที่รับน้ำของหมู่ทั้งเบิดนะครับ ยิ่งปีนี้หมู่เพิ่นไปเฮ็ดอ่าเฮ็ดมันนะครับน้ำบ่ได้กักอยู่ไร่นากับฝนตกลงมาก็เทเอ่อลงที่ต่ำอย่างเดียวเลยกำลังเกิดนะครับหวังว่าหวังว่ามันสิแล้งให้อีกจักอาทิตย์นะครับพอให้น้ำอ่าพอให้ข้าวมันวิดน้ำนะครับ เพราะว่าเนี่ยไร่นั่นที่แนมไปนี่นี่ไร่นี่บ่เท่าใดนะครับไร่ถัดไปนู่นนะครับนี่ที่ว่ามันเป็นที่รับน้ำเป่งน้ำสามมื้อจั่งบกนะครับถ้ามันมาข้าวยังอยู่ประมาณนี้อยู่ก็บ่รอดนะครับ เห็นปีกายนี่ได้ดำเอา ได้ดำเอานะครับหญ้าก็เกิดแล้วครับพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวให้เบิ่งเพราะว่าข้าวเรามันบ่ได้เกิดก่อนหญ้ามันเกิดพร้อมกัน นี่ครับหญ้าตัวนี้ หลายเลยนะครับนี่รับรองเพียบ อ่าได้ตัดข้าวแน่นอนเป็นลักษณะนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็จั่งใดขอให้ข้าวมันเกิดก่อนล่ะครับอ่าหญ้าก็จั่งเอาไว้ทีหลังเดี๋ยวใช้เครื่องตัดหญ้าเอาก็ได้นะครับ ถังน้ำใส่ก็บ่ตายเด้ครับหญ้านี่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 ต้นคล้ายๆกันกับข้าวฝายใหญ่นั่นก็บ่ทันเกิดนะครับ อันนี้เป็นนาน้าบ่าวนะครับ ส่วนนี้เป็นนาผม หวังว่านะครับ หวังว่าฝนสิบ่มาตกใส่มัน ตกได้นะครับ แต่ว่าขออย่าแรงนี่ต้นนี้ก็กำลังเกิด เฟื่อน้ำอยู่น้ำมันเป่งบ่บกนะครับนี่พู้นอ่าท่ออยู่ตรงนั้นนะครับ แต่ว่าส่วนนี้มันต่ำ เป็นบรรยากาศยามแลง มีเสียงเขียดฮ้อง คิดฮอดสมัย เอ่อ ดำนานะครับ สมัยไถนา ใช้รถอีแต๊กไถ ผมนี่ทันมาตั้งแต่สมัยใช้ อั่น ควายไถพู้นนะครับ ก็มาแป๊บหนึ่ง ผมอยู่ประมาณ คิดว่าน่าสิ ป. สี่ ป. ห้า ก็พ่อเพิ่นก็ซื้อรถอีแต๊กคันแรกนะครับ สมัยแต่ก่อนนี่ไร่นามันก็บ่ได้ส่ำนี้นะครับ เป็นไร่น้อยน้อย เพราะว่าเป็นนาดำ แต่ว่าถ้ามาดำนาไร่แบบนี้นะครับ มันก็พื้นที่ดำมันก็พอส่ำเก่านะครับ แต่ว่ามันท้อนะ ดำมันบ่สุดจักเทื่อ บ่คือไร่น้อยน้อย บรรยากาศดีครับยามมื้อแลง อยู่ไร่อยู่นาของเรา เสียงนกฮ้อง เสียงเขียดฮ้องนะครับ สมัยแต่ก่อนนี่ที่ว่าดำนานี่ครับ เถียงผมอยู่นะ ก็นอนนา ก็ยามมื้อเช้าก็ตื่นเช้า แม่ห่อข้าวให้ครับ ไปโรงเรียนนะครับ เรียน เรียนประถมนี่เรียนอยู่หมู่บ้านเจ้าของ ห่อข้าว ห่อข้าวไปกินโรงเรียน พอโตมาขึ้น ม. หนึ่ง ก็ย้ายไปเรียนอยู่โรงเรียนประมาณว่าโรงเรียนตำบลนะครับ ห่างจากหมู่บ้านผมก็ประมาณแปดโล แปดโลนี่ใช้จักรยานปั่นไปเลยครับพี่น้อง ปั่นไปกลับมื้อหนึ่งก็สิบหกโลแล้ว สมัยแต่กี้ก็ มันก็บ่แม่นว่าลำบากนะครับ เพราะว่ามันก็ปั่นกันทุกคน มันก็ ก็มีความม่วนอยู่ครับ พอปั่นไปฮอด ม. สอง พ่อซื้อมอเตอร์ไซค์คันแรกเป็นยามาฮ่าสปีดนะครับ โอ้ รุ่นนี้กินน้ำมันอีหลีครับ ก็หลังจากนั้นก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียน ตอนนั้นน้ำมันเบนซินอยู่ที่ลิตรละสิบสามบาทนะครับ เติมถังหนึ่งก็ได้ประมาณ ถังหนึ่งอยู่ประมาณร้อย ร้อย ร้อยสิบบาทแถวแถวนี้นะครับ บ่แม่นนะ ถ้าตอนนั้นน้ำมันอยู่ลิตรละสิบสามบาทน่าจะประมาณแปดเก้าสิบนี่ล่ะครับ ก็ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง สำบายใจครับพี่น้อง อยู่ไร่อยู่นาบ่มีเสียงวุ่นวาย มีแต่เสียงเขียดฮ้องเนี่ย ฝนก็ลงเม็ดส่ำเหี่ยวจักจั่นนี่ครับ เสียงนกฮ้อง เสียงเขียดฮ้องนะครับ เมือบ้านก็จักเสียงอิหยังต่อเสียงอิหยังแหน่ อยากมาอยู่นาอยู่นะครับ อยากมาอยู่นาอยู่แต่ว่าถนนหนทางแล้วก็ไฟมันบ่มีนะครับ ถนนก็บ่ค่อยดี เดี๋ยวเราเมือบ้านครับ เอารถไถมาอัดท่อ บ่แม่นเอารถไถมาอัดปล่องขาด กล้องตัวนี้ย่าง ถ้าย่างแล้วมันสั่นนะครับผม มันกันสั่นมันบ่ดี นี่นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ แพนเป็น อ่า วงกลม บรรยากาศดีๆนะครับ อยู่นาเรา ลาไปก่อนครับพี่น้องคลิปนี้ สวัสดีครับ